ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสามครก Channel นะครับ อยู่กับฟลุ๊คคนเดิมอีกแล้วนะฮะ ที่ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กถนนเลียบชายทะเลนะครับ
ไข่ใช่ป่ะ ไม่เกินไปโน่นนะนิดน้อยหนึ่งอันนี้ของพี่น้องเจ็ดสิบบาท
แม่เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตามสบายนะคะคุณฟลุ๊ก
ครับแม่
อย่า แซลมอนปลา อ่าน้องตัวเล็กได้เน้นรสชาติอะไรไหม น้องตัวเล็กไหน
ตัวเล็กลูกพี่บีอะแซลมอนกุ้งที่มากับลุง
อ่าต้องจดให้แม่เข้าใจนะก็รู้แม่คิดราคาเด็กไง
เฮ้ยไม่แม่คือปกตินะเห็นน้องตัวเล็กแม่รู้เลยอะ
ไม่ลูกค้ามีหลายตัวเล็กไหมน่ะเข้าใจไหมมีราคาพิเศษอ่ะ
เออ ปกตินะเห็นแม่รู้แล้วแม่
ไม่ไม่ลูกฟังดิ ทำความเข้าใจหน่อยนะ
ค่ะ
อาจจะต้องรู้ทั้งหมดแหละมีรสชาติมีทั้งรสชาติใดๆอ่ะ แซลมอนร้า อันนี้นะว่าจะให้ยำหรือแยก
เออ
นะ
อยากเลย
นะ อ่าขอไข่ แซลมอนปลาร้าค่ะคุณฟลุ๊ก
อ๋อครับ
ใครผิดไฟหรือเปล่าลูก
เป็นแซลมอนปลาร้านะฮะ
อ๋อปกติแม่ขายราคาเท่าไหร่
ข้าวโพดมะม่วงนะครับ หนึ่งร้อยบาทครับ
ค่ะ วันนี้ไก่ยังตัวน้อยอยู่เลย
อ๋อนี่เป็นราคาน้องตัวน้อยนะฮะ
แม่คิด แล้วแต่แปดสิบเก้าสิบแล้วแต่นะคะ
อ๋อ
ไม่น้อยหรอกนะคะเยอะแยะ
นี่นะครับ
ของพี่ผลไม้กุ้งไข่แดง
อ่า
แล้วทั่วจริงเลย
ขอบคุณนะคะ อ๋อ แม่จะทอดนะจะส่ง
ไม่เขาก็สั่งแค่ยำกุ้งไข่แดง
มาแล้วนะข้างถนนมาแล้วลูกค้า แม่โทษนะแม่โทษนะ สวัสดีครับนักเรียน
อืม
เขาบอกว่าเสร็จแล้วจะเชื่อไหม ตอนนี้เสร็จแล้ว
นี่นะฮะ น้องตัวเล็ก ตัวเล็กสมตัวเล็กสมชื่อน้องตัวเล็ก <laughs> ครับ
ใช่ค่ะขาประจำนะคะ
เป็นลูกค้าประจำนะฮะ
ใช่ค่ะได้ได้ราคาถูก
เมื่อวานน้องแกก็มาเนาะ
ใช่มา
ครับ
มาค่ะ
แม่แปดสิบนะ
พอ
อืม
อะไรลูก
น้องแปดสิบ
โอ้โหมันขายเป็นชาติแล้วลูก
แม่แม่ขอคำตอบ
ใช่
ฮะ เออแค่นี้มันยาก
<laughs>
เมื่อกี้ก็ยังพูดกับพี่ฟุ๊กเลยนะ
ครับ <laughs>
บอกว่าอะไรอ่ะ ถ้าแม่พูดอะไรกับใค เนี่ยนะหูตั้งเลยแหละเหมือนเหมือนตัวอะไรไม่รู้หมาว่ะ คอยฟังเลย
<laughs>
แต่เวลาพูดเรื่องราคาไม่ฟัง
ใครปาดเนี่ยอาจารย์ปาดหรือแกปาด แกแน่เลย
ใส่ข้าวโพดมะม่วงเหรอคะ จ้ะ
น้ำเปล่าน้ำโค้กแช่เย็นๆมีนะจ๊ะ
เนี่ยถ้ามันไม่เย็นเออเย็นทีเดียวอ่ะ มันไม่มีชุดใหญ่ๆหรอกมันน้อย เนาะถ้ามีใหญ่ๆคือต้องลูกค้าที่ตั้งใจมากินโดยตรงเลย แต่แบบนี้เปิดเทอมมันไปเรื่อยๆนี่แหละ ย่องมาได้นะคะ จ้ะแต่ถ้าขี้เกียจคอยจริงๆอ่ะโทรมาสั่งให้แยกนะ จ้ะ มีจ้ะ สิบบาทไหมคะจ้ะ เป็น หนึ่งร้อยสิบบาท
<laughs>
พี่ซานแม่ยังไม่ได้เลี้ยงน้ำลูกกันเลยอ่ะ
เด็ก แต่อีกสักพักให้ห้านาทีเนาะเดี๋ยวแม่ลูกเขาก็ตีกัน ให้อีกให้อีกห้านาทีเดี๋ยวก็ตีกันแม่ลูกอะ
ค่ะเหมือนเดิม
เหนื่อยแล้วกว่าจะตามมาเนี่ย
จ้ะเหมือนเดิมนะ ส้มตำปูปลาร้าหอยดองใส่กุ้งสดนางรมใส่ข้าวโพดไปด้วย
เท่าไหร่ครับ
คิดลูกห้าสิบพอขอบคุณนะคะ
<laughs> แหมนี่ไง
รู้
ปัด
นะฮะ
จ้ะ
พูดอะไรไม่ออกนะ
เดินมาที่หลัง
ปัดไปเอาเพราะเราดูแม่พูดเลย
อ๋อ
ลูกค้าเพิ่งเดินมามองตาก็รู้ใจนะ
รู้
ครับ
ถึงได้ว่าอยากทราบว่าใครเป็นใครนะฮะ
อืม ลูกค้าทานบ่อยทานอยู่เมนูเดียวจนเราจำได้แล้วอะนะ
ใช่ลูก
ครับ
อ๋อแอบเพชรหูอื้อใช่ไหมลูก
แอบซีซัดอยู่คนเดียวด้วยข้างบ้านด้วยทำอะไรกันวะคนเดียวซีซัดซีซัด
<laughs> ทั้งที่อยู่คนเดียวแต่ร้องซีซาร์ <laughs> ครับ
เออว่าทำอะไรซีซัดคนเดียวก็ย่องแอบมองกันแหละ
กินยำเจเล็ก
<laughs>
ว่าบ้านที่กอล์ฟเนี่ย ดูก่อนนะคะ น้อยหนาดูแลลูกค้า โอเค นี่นะ ถูกใจไหมคะคุณแคบหมู จ้า มีแต่ไข่หมึกจ้ะ แต่จะมีก้ามปู กุ้งสุก หอยแครง จ้ะ ได้จ้ะ จ๋าเดี๋ยวจะได้ค่อยเก็บเองนะลูกนะจ้ะ แล้วน่ะดูแลคุณแคบหมูนะ กุ้งอุ่นด้วย จ้ะ แล้วนะลูก ยังไม่ได้กินน้ำเยอะ
อืม หอมแห้งอะนะฮะ
อากาศเย็น ใช่ลูก
ลมทะเลด้วยลมข้างในทะเลนะฮะในทะเลมันก็เป็นเกลือนะฮะ
จ้ะ นี่นะคะห้าสิบบาท
ครับ อ๋อห้าสิบบาทฮะ น่ากินมากนะครับถุงเมื่อกี้ก็ห้าสิบบาทนะฮะเป็นลูกราคาลูกค้าประจำเนาะ ครับ
ได้ไปได้ค่ะขนาดนี้ได้เพราะว่าถ้ามืดๆหน่อยอ่ะ อ่า อะไรนะทางข้างในก็จะไม่ให้เรานั่งชายหาดจะให้เราขึ้นมานั่งบนสุดนะคะแต่เวลานี้ยังนั่งทันนะคะ
ได้ถึงกี่โมงคะ
อ่าให้ให้โอเคให้ให้งดนี่คือต้องขึ้นนะคะ
อืม
เพราะว่า อะไร
น้ำมันขึ้น
ความเรียบร้อยอะค่ะของค่ายทหาร
น้ำ
แต่ว่าทันค่ะนะ
มันก็คล้ายๆกับประมาณว่าเวลาเปิดปิดทำการนะเนาะ
ใช่ลูก
อ่าครับ
แล้วก็
แต่ช่วงแต่วันนี้มันมีงานอยู่นะฮะเป็นงานวีรชนนะครับ
อ่าเดี๋ยวหนูจะแนะนำ
ที่ประจวบจะมีงานวีรชนฮะ
ไปไปเที่ยวได้
แต่เข้าไปได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ถามสอหอได้เลยว่าตรงไหนอะไรยังไงนะคะ น่าจะยำสามครกคุณฟลุ๊ก
ครับ
คุณลูกค้ามาจากลำพูนเลยนะคะคุณฟลุ๊ก
อืมเดินทางมาไกลนะฮะ
นะ อันนี้เราไม่ได้พูด
แต่น้องกระดงเจ๊เล็กทุกวัน
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
<laughs>
แต่ตั้งแต่แบบพี่หมีเสียเนาะก็เลยไม่ค่อยคนไม่
อ๋อ
อ๋อ
ค่อยมา
แสดงว่าติดตามนานของจริงนะคะ
ครับ
มารอบที่แล้วมาตอนกลางวันไม่ทันเจ๊เล็กเปิด
อ๋อค่ะ
รอบนี้มากินให้ได้
ค่ะ
<laughs> รอบนี้มาแล้วห้ามพลาด
ค่ะ
ตอนแรกนอนโรงแรมไว้จองไว้คืนเดียวจองเพิ่มเรามานอนเพิ่มอีกคืน
เออค่ะ
<laughs>
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ คุณลูกค้าทานจะติดสามรสนิดหรือว่าไม่หวานคะ ได้ นี่ไปโคกสองเลยพี่ฟุ๊ก ยังค่ะคนมาเรื่อยๆ <laughs> ไม่งั้นแล้วยำมือเป็นระวิงอะค่ะ
ยัง
อ่า
ยังไม่ใช่ชั่วโมงเร่งรีบ <chuckles>
รีบรีบมาก่อนพอดีไปไหว้พระมา
ใช่ค่ะ จ้ะเนี่ยจังหวะดีเลยนะคะ
อ๋อ
ใช่มาเมื่อวานผ่านมาเมื่อวานแล้วคนเยอะมาก
นะ ค่ะ
อืมครับ
เลยมา
แต่เมื่อวานคนเยอะพี่ฟุ๊ก
<chuckles> อ๋อเมื่อวานคนเยอะใช่ไหมหลังจากที่ฟุกไปแล้วแต่เมื่อวานตอนฟุกอยู่คนเยอะนะแม่
จ้ะ เยอะลูก
แต่ตอนนี้เหนือคนหายแล้วตั้งแต่โควิด
โอ้โห
ช่วงก่อนได้คนเยอะอะตอนนี้หายหมด
จ้า
ครับ
จ้า
เราอยู่ตรงนี้เราก็ส่งกำลังใจให้เนาะทางเหนือนะครับก็กำลังหนักอยู่ช่วงนี้
สงสารกำลังฟื้นตัวกันนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
กำลังผ่านมาได้เลย
อ๋อสวัสดีค่ะ จ้า
เรานี่ยังโชคดีนะแม่ที่ประจวบเราไม่มีนะ
ใช่ค่ะ อ่า ประจวบเนี่ยโชคดีหลายอย่าง
ใช่ครับ
อ่าอยู่กับทะเลเมืองทะเล
ครับ
หาของทะเลกินง่าย
ใช่
ที่นู่นนี่ไม่มีสดอะค่ะ
<laughs>
หากินสดยาก
นะคะ
อ๋อ พอถึงเวลาเราต้องสั่งมาใช่ไหมครับสั่งมันก็บวกค่าขนส่งแพงอะของทะเลครับ
แพงค่ะ
อืม
ประจวบอยู่ประจวบนี่ได้ทาน ได้ทานอ่าปลาเค็มแบบไม่ใส่ ไม่ใส่อะไรนะเขาเรียกว่าใส่อะไรนะ แบบที่กันแมลงวันหมดนึกไม่ออก อ่า
เมื่อวานไปนั่งกินที่ร้านรับลมก็โอเคนะคะ
แบบ รับลม
อ๋อ
รับลมนะคะคุณอ้อยบริหารอยู่คุณพ่อคุณแม่ชื่อป้าหนากับ อ่าคุณลุงอะไรเนี่ย
ไม่แพงอร่อยด้วย
คือ อร่อยนะคะจะได้เชียร์ในกล้องเลยนะคะ
ครับ
ร้านรับลมนะคะ
ร้านรับลมนะครับของประจวบนะครับ
ประจวบร้านเก่าแก่เยอะแยะสมัยก่อนที่แม่หนูขายกุ้งบ้านบ้านคุณอ้อยเนี่ยนะคะบ้านป้าหงาเนี่ยบ้าน
อื ม ครับ
เพลินสมุทรตรงนี้ก็อร่อย
อืม
อร่อยหลายร้านครัวอินทาว
ครับ
อ่ะพี่เมย์น้องซิซัน ครัวอินทาวนะคะ
ครับเคยทาวนะครับ
ลุงพลป้าหลอดมากันค่ะประจวบเยอะแยะ
อืม เลียบชายทะเลนะฮะมีตลอดมีตลอดสายนะครับ
เยอะนะคะเดี๋ยวงวดหน้าเรามา คุณฟลุกมารีวิวแม่
ครับ
งวดหน้าเรามาเรามาช่วยกันโปรโมทร้านอาหารในประจวบดีกว่า
ครับ
นะ นะเรามาส่ง
เยอะแยะมากมายนะฮะ
เรามาส่งเสริมกัน นะคะ
อ่าที่ทุกคนเห็นนะน่ะตลอดอ่าวนะครับมีร้านอาหารมาโดยตลอดนะฮะ
เยอะ
ตลอดอ่าวนะครับยาวไปถึงนู่นเลย
ค่ะเยอะ แล้วก็อะไรนะ ไม่แพง
ใช่ครับ เพราะร้านอาหารในประจวบเนี่ยส่วนมากเขาก็เป็นแม่ค้าคนกลางเนาะผู้ที่เปิดร้านเองอ่ะ
เดี๋ยวนะแม่ใส่ไข่ก่อน บางทีแม่ค้าเองเรือเขาเองก็มี
ใช่ครับ
นะ ถ้าใครบอกว่าของประจวบแพงนะ มาลากตัวจะได้ไปหาเลยแม่ค้าคนไหน นะแต่คุณต้องพูดความจริงนะ
ใช่ครับ ใช่
เจ๊เล็กไม่ได้ไปทำอะไรใครหรอกค่ะแต่เจ๊เล็ก ไม่ค่อยเชื่อหรอกเพราะประจวบเจ๊เล็กรู้ว่าของมันไม่แพง
ครับ
นะคะ โอ้น่าทานลูกสามไข่
อืมสามไข่นะฮะ
ร้านเก่าร้านแก่ทั้งนั้นแหละที่เอ่ยมาเนี่ยเนี่ย ป๊อบต้องใส่ถุงใหญ่นะดูถ้วยให้คุณพี่ไปนะ สี่ชุดเลย
อืม
ต้องใส่ถุงเบอร์ใหญ่
สามไข่สามร้อยนะฮะ ไข่ละร้อยบาท ก็จะเป็นเมนูที่รองลงมาจากแมงดาทั้งตัวเนาะ
อ่า
แมงดาทั้งตัวก็สามห้า ไม่ใช่สามห้าบาทนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ห้าสิบนะคะ บ้านลำพูนได้นะ แม่มีผักไปเลยใช่ไหมคะใส่ถ้วยใส่ถุงเลย
อันนี้ก็คือลูกค้ามาเที่ยวนะฮะ
ค่ะ มีเมนูหน้าร้านเลยนะคะ
บินหน้าน้อยหน่าก็จะเป็นลูกค้ามาเที่ยว แล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่งที่อ่าวประจวบนะครับ อ่าวมะนาวนะ ไม่ใช่อ่าวประจวบ
ก็เลยไม่หลับ ของเที่ยวไป ตอนบอกปูถุง นะคะ เดี๋ยวหนูจะแถมขนมจีนให้ด้วยค่ะอร่อย อ๋อขอบคุณค่ะ บางท่านถามว่าเจ๊เล็กแถมขนมจีนมีน้ำยาด้วยเหรอบอกเปล่า ขนมจีนเปล่า แต่ว่า อร่อยค่ะเส้นเล็กนะของ บ้านแฟนหนูเอง จ้าสามไข่สามร้อยจ้าปูร้อยแล้วก็อันนั้นเจ็ดสิบสี่เจ็ดศูนย์ค่ะขอบคุณค่ะจ้า ไว้มารอบหน้าได้ค่ะโอกาสหน้าเชิญนะคะ เออ
โอ้โหสิบสี่องศา
ช่วงนี้ก็หนาวอยู่นะคะ
เราประจวบโดนยี่สิบกว่าองศาก็โคตรหนาวแล้วนะ
โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะจ้า จ้า
อืม เมื่อเช้าฟลุกพาซันไปซันนี่ไปแต่งหน้ามาโอ้โหยี่สิบองศาแม่ตีสี่
ค่ะ อือฮึ
ออกมาโคตรหนาวเลยอะ
หนูว่าคนตัวน้อย
แล้ว คนลำพูนโดนสิบเจ็ดโดนสิบสี่องศาโอ้โห
ๆอือฮึ หนูอะนะคนตัวเล็กๆว่าไม่ค่อย ไม่ค่อย ที่ที่ร้อนที่หนาวอะไรเขาเท่าไหร่หรอก
อืม
เมื่อวานหนาวมากใส่ถุงเท้านอน
<laughs>
<laughs> นอนไม่ได้
ไม่ไหว
มันนอนไม่ได้จริงๆมันแค่ตัวยิ่งขายก็ยิ่งรู้ไม่งั้นมันเอื้อม นะ มะเขือเทศเรียบร้อย นะคะ สี่สิบบาทค่ะคุณฟุ๊กเนี่ย
อืม ยำผลไม้ใช่ไหมแม่
ใช่ลูก หนูไม่เยอะแต่ว่าได้มาน่าทานอันนี้หนูใส่ผักอันนี้ได้ไหมคะ จ้ะ ใส่ถุงได้
ใส่ใส่
ใส่ถ้วยทานเลยจ้ะ
ใส่ถั่วแต่ไม่เอา
ได้
กุ้งแห้ง
ได้จ้ะ
สี่สิบบาทเดี๋ยวนะฮะใส่ถ้วยลึกนะครับ
นะน่าทานค่ะ บางท่านสาวๆบอกว่าชอบทานเหมือนทานสลัด ทานไปทานมาทานของทะเลเล่นก็อ้วนเลย
อืม <laughs> ของทะเลพอโดนน้ำยำแล้วอร่อยอะ
ไม่รู้ไดเอทยังไงนะคะ
<laughs>
ของพี่สี่สิบบาท อันนี้หอยแครงกับกุ้งสุกค่ะ
อืม อันนี้ต่อไปก็เป็นหอยแครงกุ้งสุกนะครับ
จ้ะ คุณลูกค้าคะ ลูกค้าทานแต่ข้าวโพดอย่างเดียวใช่ไหมคะจ้า โรยกุ้งแห้งกระถั่วได้ไหมจ๊ะ จ้ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ น้อง น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เจเล็กหยุดลูกมืดมืดมามาร์คที่เจเล็กไว้เลยเจเล็กให้มาตั้งที่เจเล็ก
อืม
นะเพราะของเจเล็กมีสองล็อก
พรุ่งนี้วันพุธนะครับ พุธและพฤหัสเจ๊เล็กหยุดนะครับ
ไม่มาให้ลูก
หยุดสองวันนะครับทุกคน
ให้ลูกมาตั้ง จ้า นะจะได้สบายใจ สวัสดีค่ะ แบ่งปันกันพ่อค้าแม่ค้า นะคะเขาไม่มีที่ให้เขาตั้ง
ใช่ครับ
แต่ที่ของเจเล็กมีสองล็อก
อืม เพราะบางทีตรงนี้ บางทีมีพ่อค้าแม่ค้ามาใหม่เปลี่ยนมานะครับ บางทีก็มาสลับลงบ้างอะไรกันบ้าง
อ่าคุณมด
แบบแม่เล็กคนนี้แบบ ว อ่า อาทิตย์นี้พุธพฤหัสแม่ไม่อยู่ แม่ไม่ได้ขายมาด้วย ก็ใครจะมาลงก็ได้นะครับที่แม่นะครับ
มันในนี่ลูก บางคนเขารู้ว่าเราเป็นเจ้าของที่เราเขาก็มาขอเราลงแต่ถ้าไม่ได้ขอใครจะมาตั้งก็ได้อะเจ๊เล็กไม่เคยหวังที่ของเทศบาล
อืม อืม ใช่ครับ
แต่เพียงแค่พื้นที่เป็นเราเราเป็นเจ้าของล็อกเท่านั้นแหละ
ใช่ครับ
การที่เราเป็นเจ้าของล็อกคือเราทำเรื่องเสียภาษีเรียบร้อย
อืม ใช่ครับ อันนี้เผื่อใครไม่เชื่อเนาะ นี่นะครับ อันนี้คือป้ายร้านแม่นะครับ คือจะเป็นป้ายที่เทศบาลทำไว้ให้นะครับเพื่อยืนยันว่าเป็นเจ้าของร้านนะครับ
อะไรอะนะแมว ที่บ้านก็มีหลายตัวไม่สบายอ่ะเป็นหวัดนะลูก
อันนี้ก็คือทำเรื่องถูก
เหมือนกันที่บ้านอ่ะเป็นหวัดนะสงสาร
ทำเรื่องถูกต้องนะครับ
คนเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมันก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
ใช่ครับ
อย่าคิดว่าขายของแค่นี้จะไม่ อะไร
อืม
ไม่เอาไม่เอา อย่าคิดว่าขายของแค่ขายขายอะนะ
อืม
อ่าคุณขายไปคุณขายคนเรามันต้องมีเพื่อนบ้าน
ใช่ครับ
นะคะ นี่ยังนะพี่พุ้งนะคิวยังไม่ล้นเดี๋ยวก็มา
อืม ตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาครับ นะ ช่วงเปิดเทอมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนาะ
ใช่ นี่แหละนั่นแหละพักเดียวแหละ
หกโมง หนึ่งทุ่มนะครับช่วงนั้นน่ะ
พอหมดมานี่เหมือน นัดกันมา
ช่วงนั้นน่ะยำมือระวิงเลยนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวถ้าวันไหนฟลุกออกมาดึกๆวันนี้เดี๋ยวฟลุกจะมาถ่ายให้ดูกันนะครับ
อ๋อโอเคแม่นึกว่าเปลี่ยนโท
<laughs>
ที่ลองเขาอ่ะนะ
อ๋อ
ปกติมันอ๋อใช้ใหม่ๆมันดังกว่านี้
อืม
มันจะรู้สึกว่าเป้งๆลั่นเลย ไปหลังคุณอ๋อ
คือเราฟังเรารู้เลยนะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ อ่า ต่อ ไว้นานนะคะ แล้วแม่หน่าใครเอากระเป๋าอะไรไปวางไว้เกะกะในตะกร้าสีขาวอะน่ะ ไปไว้ข้างหลังนะใคร
ไป
ใครไม่รู้ได้คุณฟันไหมน่ะ
ที่ท้าย
เอาไว้อะเอาไปเอาไว้ก็ได้อะ
ไม่ได้ปากแม่แล้วจะปากไหน
ลุย โอ้โห
อือหือ
เออเดี๋ยวคุณจะแอบหลงรักเราไหม
ลูกค้ามันจะมาไกลอีกเนอะแม่ท่านเนี้ย
ค่ะ มามาจากจังหวัดอะไรนะแม่ลืมน่ารักมากเลยตั้งใจมาหานะคะ
อืม มาแก๊งสาวๆนะครับ เมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันเนาะ
โอ้โหมันโดนอ่ะ
อืม เนาะ ผมชอบน้ำตาลเคี่ยวอ่ะ กลิ่นมันเนี่ยตอนมันชอบความเหนียวมันนะนะ
เออดูจานที่แม่ใส่ดิลูกก็เห็นรายการอยู่นะ เออต้องรู้เรื่องทำงานกับแม่ เป็นยังไงอะคนมันไม่เยอะมันไม่โจมเหรอ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ อันนี้โจมนะ โอ้
วันนี้จะแลกเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคน
เดี๋ยวนะ
กับข้าวก่อน แกงส้มชะอมกุ้ง
อ่าฮะ
หล่นปูเป็นไงมั่ง
เออกินยังอ่ะ
อย่าง ฟุกหลับเลยอดเลยหล่นปู
นี่แม่ทำให้ไปเยอะแยะเลย
ไม่รู้ว่า
อ่าพี่ซันไม่ได้กลับด้วยกันเหรอ ไม่ได้กลับด้วยกันเหรอ
มาคนละคัน
อ๋อจะจะพูดว่าที่บ้านตัวเองรวย
จะไปรับใครข้างข้างอ่ะข้างถามไปรับใครข้าง
จะบอกว่าที่บ้านตัวเองรวย แน่วันซานซี่ซี่ไดโบซี่ไดโบ
วาซัน
<laughs>
ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะเจเล็กไม่ทราบความหมายว่าซี่ไดโบซี่ไดโบแปลว่าอะไร
อืม ฟุกก็ไม่รู้เหมือนกันฟุกฟุกบุยบุยแล้วกันนะฟุกก็ไม่รู้เขาแปลว่าอะไร ซิบซิบอะไรกันอะ ได้ยินนะ
ไม่พูดพูดภาษาอีสาน
<laughs>
สวัสดีค่ะชื่อพี่อะไรนะถ้าไม่ออกมาเป็น เอออะไรชื่อลูกค้าแค่นี้จำไม่ได้ มันยังไง
น้อยหน่าร้ายอีกแล้ว <laughs> น้อยหน่าร้ายอีกแล้ว
ไม่ดีแล้วแหละถ้าจำได้แม่นก็หาว่าลูกค้าน้อยทำเป็นจำเก่ง
<laughs>
อืม
ครับ เพราะบางวันบางทีไม่ใช่ลูกค้าเป็นร้อยบางวันโดนเป็นพัน
แต่เจ๊เล็กจริงๆจำแม่นนะ
ครับ
อ่าพี่ก็มาทานประจำแต่เจ๊เล็กดันลืมชื่อ
นี่เลยอืม บางทีเราแบบอ๋อคลับคล้ายคลับคานะพี่คนนี้น่าคุ้นจัง
ที่ปากนี่แหละชื่ออะ
ไข่ปูไม่ ไข่ปูอะไรวะข้าวปูแม่มันไข่ปู ไข่ปูก้ามปูแมงดา
จานแรกก็จะเป็นหอยแครงกุ้งสดกุ้งสดนะครับที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เนาะ
ใช่ นะคะ
มีสิบบาทไหมอะ
อันนี้ก็จะเป็น
ไข่ปูก้ามปูแมงดา
มีสิบบาทไหมนะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นนะฮะ
สอง
ทะเลสุกนะครับ
เออไข่ปูก้ามปูแมงดาสองแปด เดี๋ยวนะอ่า สองแปดสามสามน้อยนา อันนี้ร้อยเดียวลูก
อืมหนึ่งร้อยบาทนะฮะ
ใช่เดี๋ยว
ก็เป็นเมนูรวมทะเลนะครับ นะฮะ ทานที่ร้านก็จะมีบริการจานให้นะครับทุกคน
เดี๋ยวเราดูให้นะคะแป๊บหนึ่ง โทษนะคะ
อืม
เนี่ยจะต้องมาดัดคันจมูกมากเลย
อืมที่ทุกคนเห็นแมงดานี่นะฮะ อันนี้คือแม่มีเวลาแม่ก็จะแกะมานะครับทุกคน เห็นถ้วยน้อยๆแค่นี้สี่ตัวนะฮะ แต่แน่นมากนะแม่นะ
ใช่ค่ะ
แน่นคือไม่ได้อวยเป็นศัพท์หรือว่าเป็นสรรพนามอะไรทั้งนั้นนะคือมันแน่นนะก็คือมันแน่นแหละใช่ไหมฮะ
แม่
มันใช้คำอื่นไม่ได้ไง
จะไปอวยกันทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้เขาเอาของจริงมาพูดกันแล้ว
อืม ครับ
นะคะ ไม่มีฟากใครไม่มีใครฟากใครกันทั้งนั้นแล้วค่ะ
ใช่
เราก็เอาความเป็นจริงมาพูดมาคุยกัน
ใช่ครับ ถามว่ารอกันทำไมอะ ฮะ รอรอให้เกียรติกันเปล่า
ไม่ บางที่เขามันมีมากมาย
ๆครับ
อ่า มันมี เอฟ ซี คุณ เอฟ ซี เรา เรามันก็พูดกันตามความจริงแค่นั้น
รู้งานขอบคุณครับ
นะ
เห็นหน้าเอื้อมแล้วสงสาร <laughs> หน้าวังมด
อันนี้ก่อนพี่โค้กเอสี่ตัวมีนี่ด้วย
อ๋อ มีอีกนะฮะ
นะคะ ไม่ได้มีเปล่าๆนะ
โอ้ยแม่อันนี้แมงดาเปล่าๆหรือเป็นเมนูอะไรครับแม่
อ่าเนี่ยอ่าแมงดาครึ่งตัวร้อยแปดสิบอะลูก
อ๋อเป็นเมนูแมงดาครึ่งตัวใช่ไหมครับ
ใช่ลูก
ทีแรกฟุกเห็นแว่วๆว่าลูกค้าสั่งได้สั่งสามไข่ด้วยไหมแม่
ไม่อ่าสามไข่อีกบ้านไปอ๋อข้างหลังเป็นหลังลูก
อืม เป็นบินหลังใช่ไหมฮะ
โหดีนักแหละชาวบ้านเขาคุยอะไรกันนะ <laughs> ไปไหมนะ
โอ้ยน่ากินมาก
แล้วตอนนี้แม่แถมให้ลูกค้านะ
ทุกคนขนาดครึ่งตัวนะ อันนี้คือเทใส่จานแล้วนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าทั้งตัวสามร้อยถ้าทั้งตัวสามร้อยห้าสิบนะครับ ก็คิดเอาว่าก็คือจานเนี้ยสองจานอะ
ค่ะไม่บางทีไม่อย่างนี้คุณโค้ก
ปริมาณ ครับ
บางทีเราใส่เฟอร์ถ้าลูกค้าสั่งหลายๆอย่างอ่ะบางท่านก็เฟอร์นิเจอร์น้อยก็ส่วนใหญ่ก็สั่งเยอะๆแม่ก็ทำเฟอร์นิเจอร์น้อยแล้วแม่ก็ใส่คุณฟู้ด
อืม อื ม อืม
เราแล้วแต่ลูกค้า
อ๋อครับ
หรือไม่ก็ทำเป็นสองจานนั่นแหละจานละครึ่งตัวน่าทาน่
อืม ใช
เผื่อมาทานกันวงหลายๆท่านนะฮะ
อืม ครับ น่ากินนะฮะ อ่า เมื่อกี้พวกแอบไปคุยกับพี่ซันมานะฮะ สรุปแม่ขายวันพฤหัสใช่ไหมแม่
ใช่ลูกจ๋า
อืม แม่หยุดวันพุธนะครับ
ที่หยุดเพราะพฤหัสคือวันหยุดเจ๊เล็กปกติไม่หยุดนะคะตะเลิกถูกต้องไหมคะ
อืม ครับ
แต่ทีนี้เจ๊เล็กไม่อยากงกถึงขั้นตัวเองแย่
อืม
เจ๊ก็ต้องชิงหยุดก่อนถูกต้องแล้วค่ะ
อืม ครับ
คนเราทำได้เนี่ยเขาถามหน่อยเถอะว่าเอาไปทำอะไรเอาไปไหนนะฮะ
ครับ
นะคนเราพอประมาณ
แต่ถ้าอืม
เนี่ย จ๋าไม่เยอะจ้า
ถามว่าคนเราพูดอ่ะพูดกันตาพูดกันจริงๆเลยนะถามว่าทำงานเราทำงานเหนื่อยเราใช้อะเราหยุดเราก็ต้องใช้คุ้มเนาะ
ใช้ก็ไม่ค่อยได้ใช้จ้ะ เนี่ย นะใครว่าเจ๊เล็กขายแพงก็เจ๊ก็ แล้วแต่คุณนะคะเนี่ยเจ๊เล็กขายเจ็ดสิบบาท
ครับ อืมเนี่ยนะฮะ
นะ น่าทานจะตายข้าวของวัตถุดิบพวกนี้ แล้วคุณฟุกนะ
ครับใช่
ไปเนี่ยน้อยหนา
ถามว่าคนไม่รู้อ่ะของตอนนี้ต้นทุนมันแพงนะฮะต้นทุนราคาสูงนะครับ
ถึงมันขึ้นมาขนาดไหนก็ไม่เคยซื้อก็ขายอยู่อย่างเงี้ยนะ
อืมใช่ คงราคานี้อยู่แล้วนะฮะ
อย่างนี้แหละลูกจับต้องได้
อืม ก็โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ฟุกก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
เอาเรื่องค่ะวันนั้นที่หนูแจ้งมาหนูยังดูแลลูกค้า
Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ
พอดีแจ้น้อยแจ้หมดนะคะ
สำหรับใครที่อยากทานยำฟุกแนะนำให้โทรมาที่น้อยหน่าก่อนก็ได้นะครับ ฟุกจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับทุกคน
ดูแลให้
แล้วก็วันพุธแม่หยุดนะฮะวันพฤหัสแม่ขายนะครับ สำหรับวันนี้ฟุกก็ต้องขอลาไปก่อนครับแม่สวัสดีครับ